Auto Planet สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Auto Planet นะคะ มาที่โชว์รูมของเราท่านจะได้รับการดูแลจากพนักงานที่มีความรู้ความสามารถด้านรถของท่านเป็นอย่างดี ลูกค้าจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ ประกอบกับการตัดสินใจซื้อทั้ง Porsche Mercedes-Benz Volkswagen และรถรุ่นอื่น ๆ อีกมากมาย นอกจากนี้หลังจากท่านออกรถกับ Auto Planet เรามีผู้เชี่ยวชาญไว้คอยดูแลท่านเสมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ ทั้งล้างสี ตรวจเช็คสภาพรถ และบริการหลังการขายอีกมากมายค่ะ พิเศษนอกจากนี้ คุณลูกค้าที่ไม่ได้ออกรถกับทางเรา ก็สามารถนำรถมาเช็คสภาพกับทาง Auto Planet ได้นะคะ ท่านสามารถพบบริการดีๆ แบบนี้ได้ที่ Auto Planet และสามารถเข้ามาชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.autoplanetsupercar.com มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิคะ